สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ ธนพรพระชัยค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาเล่าประสบการณ์ว่าทำอย่างไรหรือตัดสินใจอย่างไรถึงมาเป็นพยาบาลที่ประเทศเยอรมนีในโครงการของ CareVisionCompany ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ นุ่นเองนะคะได้ศึกษาจบพยาบาลมาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ได้ทำงานที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ในแผนก ไอ ซี ยู ซี วี ที และก็ ไอ ซี ยู อายุรกรรมนะคะ เป็นระยะเวลารวมแล้ว สอง ปีกับอีก หก เดือนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความคิดที่ว่าอยากที่จะออกไปท่องเที่ยว ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปเปิดโลกกว้างให้กับตัวเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะหาโครงการที่จะพาเราไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ จนได้เจอกับโครงการโครงการหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นโครงการ ซี วี ซี ตั้งแต่เริ่มแรกค่ะ นุ่นมากับโครงการอื่น ซึ่งโครงการที่นุ่นเข้าร่วมอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องลาออกจากงานประจำ แล้วก็เข้าไปอยู่ในกรุงเทพเพื่อที่จะเรียนในคลาสเรียนนะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราเรียนไปได้ระดับหนึ่งถึงระดับ บี ไอ เนี่ยทางโครงการเดิมเนี่ยประมาณว่าไม่ได้ให้ความมั่นใจหรือความแน่ชัดให้เราได้ว่าจะสามารถพาเรามาทำงานที่ประเทศเยอรมันได้ เพราะว่าตอนนั้นคือเราลาออกไปแล้ว เราลาออกจากความมั่นคงในชีวิตเราไปแล้ว ซึ่งมันก็มีผลต่อตัวนุ่นเองนิดนึง จากนั้นนุ่นก็เลยตัดสินใจเดินหน้าต่อที่จะหาโครงการและก็หาเอเจนซี่อื่นที่จะพาเรามาทำงานที่ประเทศเยอรมนีได้พาเรามาถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ จากนั้นก็ได้มาเจอกับโครงการ CareVisionCompany Thailand ก็ได้ปรึกษาอยู่นานทั้งผู้จัดการโครงการที่ประเทศไทยก็ให้คำแนะนำที่ดีมาก และอีกอย่างหนึ่งเลยคืออยากจะขอบคุณพี่ๆที่มาอยู่ก่อนที่ได้ให้คำแนะนำต่างๆ จนเรามั่นใจว่าโครงการนี้แหละน่าเชื่อถือที่สุด ก็เลยได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ พอเข้าร่วมโครงการไปแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะว่าโครงการก็ได้แจ้งมาเลยว่าขั้นตอนต่อไปคุณจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชัดเจน ซึ่งเราชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไร เราควรที่จะทำยังไง ไม่ใช่แบบว่ารอโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ใช่ไหมคะ ไม่ประมาณนั้น แล้วก็จากจากนั้นเนี่ยนุ่นก็ได้เริ่มเข้าสู่คอร์สติวก่อนที่จะสอบ อาร์ วาย ซึ่งคอร์สติวของเขาแล้วก็คอร์สเรียนของเขาของ ซี วี ซี เนี่ยนุ่นน่ะประทับใจและก็ชอบตรงที่ว่า หนึ่ง คอร์สเรียนของเขาเนี่ยคุณไม่ต้องลาออกจากงานประจำ คุณสามารถทำงานประจำควบคู่กับการเรียนได้ เพราะว่าเขาเรียนแบบคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ขอแค่คุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ Wi-Fi คุณสามารถเรียนได้ แล้วก็แค่คุณ manage เวลาของคุณให้มันได้ให้มันตรง ซึ่งแม้แต่ว่าคุณจะ manage เวลาไม่ได้ แต่คุณสามารถที่จะตามการบ้าน หรือตามงานต่างๆได้ใน ในช่องทางการติดต่อ ซึ่งของนุ่นเองเนี่ยช่องทางการติดต่อส่วนใหญ่ของเราก็คือการจะใช้ ไลน์ กันเป็น เป็น เป็นช่องทางหลักในการติดต่อใช่ไหมคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดการบ้านหรือดาวน์โหลดคอร์สเรียนต่างๆได้ อ่านย้อนหลังทบทวนย้อนหลังได้ แล้วก็เมื่อคุณไม่เข้าใจอะไร หรือคุณมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สเรียนหรือเนื้อหาต่างๆ หรือคำศัพท์ คุณสามารถที่จะสอบถามคุณครูได้ ซึ่งเขายินดีที่จะตอบ และก็ยินดีที่จะอธิบายตลอดเวลา ตรงนี้เป็น เป็นสิ่งที่นุ่นประทับใจตรงนี้เกี่ยวกับคอร์สเรียน แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เวลาที่เรามี เอ่อ มีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย ไม่ใช่แค่คุณครู แต่บุคลากรหรือคนทำงานในโครงการ CVC เนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำตลอดเวลานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอนุ่นสอบผ่าน อาร์ เอส วาย เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงในระยะเวลาในการเตรียมเอกสาร ซึ่งการเตรียมเอกสารต่างๆเนี่ย เอ่อ สำหรับนุ่นเนี่ยนุ่นมองว่าการเตรียมเอกสารต่างๆเนี่ยเป็น เป็น เป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดเราเตรียมเอกสารต่างๆช้า ระยะเวลาการดำเนินการของตัวเราเองแต่ละคนน่ะมันจะช้าลง ถ้าคุณเตรียมเอกสารเร็ว ขอเอกสารเร็ว มีเอกสารพร้อมใช้ ตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก ซึ่งโครงการของ CVC เนี่ย เมื่อเราตกลงเข้าร่วมกับโครงการเสร็จปุ๊บ เขาจะแจกแจงมาเลยว่าเอกสารอะไรที่คุณต้องใช้ นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญ และอีกหนึ่งสิ่งที่นุ่นอยากจะเน้นย้ำก็คือ เอ่อ ใบประสบการณ์การทำงาน เพราะว่า เอ่อ ใบประสบการณ์การทำงานเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญตอนที่เราเทียบวุฒิ เพราะว่าการเทียบวุฒิเนี่ยของแต่ละบุคคลเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าคุณจะเทียบวุฒิและจะต้องเก็บชั่วโมงการทำงานในระยะเวลาการเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยกี่เดือน กี่ปีประมาณนี้ ซึ่งถ้าคุณมีใบรับรองการทำงานเนี่ย เขาจะบอกมันในใบรับรองการทำงานก็จะระบุใช่ไหมคะว่าคุณทำงานเกี่ยวกับประเภทอะไร คนดูแลคนไข้ เอ่อ แบบไหน รู้จักเครื่องมืออะไรบ้าง special ไปทางด้านใด ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีผลในตอนที่คุณจะเทียบวุฒิและยื่น ทำงานในโรงพยาบาลหรือยื่นสัมภาษณ์กับโรงพยาบาลนั่นเอง ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างโปรไฟล์ต่างๆ ซึ่ง CVC ก็จะให้คำแนะนำว่าการสร้างโปรไฟล์ของเราหรือ หรือเขาเรียกว่า ซี วี ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่า ซี วี เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เอกสารที่จะทำให้เราว่าโรงพยาบาลนั้นๆน่ะสนใจในตัวเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใบรับรองการทำงานของเรามีมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะมาทำงานที่ประเทศเยอรมนี คุณทำงานที่ไหน คุณควรที่จะขอใบรับรองการทำงานไว้นะคะ สำคัญมาก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราสอบผ่าน อาร์ เอส วาย เสร็จแล้ว ระหว่างรอการเทียบวุฒิเนี่ยมันก็จะมีการเรียน ในเรื่องของ อาร์ วาย และ บี ไอ Pflege ซึ่งเป็นการเรียนเกี่ยวกับพยาบาล หัวข้อเกี่ยวกับพยาบาล คำศัพท์เกี่ยวกับการพยาบาล ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์เหมือนเดิม และคุณครูแต่ละท่านก็จะมีการแบ่งกันออกไปว่าสอนเกี่ยวกับเรื่องไหน หัวข้อไหน ซึ่งมีการบ้าน มี feedback ตลอด ซึ่งการ feedback กลับมามันเป็นข้อดีที่ที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะเน้นตัวเองไปในเรื่องไหน แก้ไขตัวเองไปในด้านใด อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้นุ่นชอบมากในคอร์สเรียนของเขา แล้วก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หลังจากที่นุ่นสอบ อาร์ วาย แล้วเนี่ยถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่ามีการที่จะต้องออกจากงานหรืออะไรไหม ซึ่งตัวนุ่นเองเนี่ยออกจากงานมาอยู่แล้ว ก็เลยจะเป็นการทำงานกับพาร์ทไทม์ แต่ว่าเพื่อนๆที่สนใจในโครงการนี้ นุ่นบอกเลยว่าคุณไม่ต้องทำอะไร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในชีวิต คุณสามารถดำเนินงานหลักของคุณ แค่คุณแบ่งเวลา อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณเสียสละเวลา แล้วก็เจียดเวลาตรงนี้มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนตรงนี้ คุณก็สามารถที่จะสำเร็จตรงนี้ไปได้ พร้อมๆกับการทำงานของคุณ เพียงแค่คุณ manage เวลาตรงนั้นนะคะ แล้วก็หนึ่งสิ่งที่นุ่นอยากจะเน้นย้ำก็คือหลังจากที่เราจบ อาร์ วาย หรือเราจบคอร์สเรียนแต่ละคอร์สไปแล้วเนี่ย คุณอย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะฝึกกลับไปอ่านหรือกลับไปทบทวนคำศัพท์ต่างๆได้ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเราเมื่อเรามาถึงที่ประเทศเยอรมนีแล้ว หรือแม้กระทั่งแค่นับเลข หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่งถึงร้อย การพูดถึงวันที่ การต่างๆเนี่ยค่ะ มันดีมาก มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเราเมื่อเรามาถึงประเทศเยอรมนีแล้ว ใช้จริงในในเวลาทำงานนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย พอเทียบวุฒิผ่านแล้วเนี่ย เราได้รับเอกสารเสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้รับเอกสารกลับมาเนี่ย เอ่อ เอกสารพอได้รับเอกสารกลับมาเนี่ย เอกสารเนี่ยมันจะมีระบุชื่อของเราต่างๆ ซึ่งตรงนี้ทุกคนต้องตรวจสอบว่าเราชื่อเราถูกต้องไหม เอ่อ วันเดือนปีเกิดต่างๆ ชื่อนามสกุลต่างๆ เลขที่พาสปอร์ตตรงกันไหม เพราะว่ามันจะสำคัญมากเวลาที่เรายื่นวีซ่า เพราะถ้าอย่างของนุ่นเองเนี่ย ของนุ่นนะทุกอย่างคือถูกต้องหมดเลย แล้วก็พอเอ่อนัดวันทำวีซ่า สัมภาษณ์วีซ่า แล้วนุ่นรอใช้ระยะเวลาระยะระยะเวลารอแค่เจ็ดวัน นุ่นก็ได้รับวีซ่าเลย แต่ว่านุ่นมีเพื่อนบางคนที่รู้จักกันคือเอ่อจะมีการขาดไปบ้างของเอกสารบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณใช้ระยะเวลาการรอไปเลยถึง อาจจะเป็น สิบสี่ วัน หรือแม้กระทั่ง หนึ่ง เดือน หรือ หนึ่ง เดือนครึ่ง ตรงนี้ถ้าใส่ใจเรื่องเอกสารนะ มันจะผ่านไปได้เร็ว แล้วก็ระยะเวลาการรอมันจะมันจะไม่นานมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมา มีการเตรียมพร้อมๆกัน ในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งตรงนี้นุ่นมองว่า ตอนการสอบสัมภาษณ์เป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้อง present ความเป็นตัวตัวของเราเอง แล้วก็ สคริปต์ต่างๆที่เราจะต้องเตรียมตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก อย่างของนุ่นเนี่ย ทางโครงการเนี่ยก็จะแนะนำเลยว่าเราควรที่จะต้องยิ้ม ร่าเริงแจ่มใสเป็นตัวของตัวเอง หรือ eye contact เพื่อที่จะให้เขารู้ว่า เราจริงใจและเราพร้อมที่จะทำงานอันเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เราได้ได้ได้โรงพยาบาลหรือได้งานอของของจากประเทศเยอรมนีนะคะ อันนี้คือนุ่นได้รับคำแนะนำจากจากจากเอเจนซี่ของโครงการมานะคะ ซึ่งก็น่ารักมาก แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย เราพอหลังจากเราได้สอบสัมภาษณ์ผ่านแล้ววีต่างๆพร้อมแล้วนะคะ ก็เป็นการเตรียมตัวก่อนการบิน ซึ่งการเตรียมตัวของการ การบินเนี่ยประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาจะมีโรค special ของเขาอยู่อย่างหนึ่งก็คือหัดเยอรมัน ซึ่งเขาก็จะให้เราทำการตรวจหัดเยอรมัน ถ้าใครไม่มี เอ่อถ้าใครไม่มีภูมิก็ต้องฉีดกระตุ้น หรือถ้าใครมีภูมิอยู่แล้วภูมิต้องอยู่ใน range ที่เท่าไหร่ที่น่าเชื่อถือต่างๆ เพราะว่ามันจะสามารถนำมา ซึ่งเป็นเอกสารอย่างหนึ่งที่เขาต้องการที่เขาระบุไว้นะคะ ซึ่งสำคัญมากอะไรพวกนี้ก็คือทางโครงการก็จะเป็นคนที่ support เราหมด ซึ่งเรามีหน้าที่แค่ไปตรวจแค่นั้นเลย แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนบินเนี่ยของนุ่นเองมาในช่วงที่เป็นโควิด ซึ่งเราก็ต้องทำ พี ซี อาร์ test ต่างๆ เอ่อทำ พาสต่างๆ เพื่อที่จะให้เข้า ประเทศเยอรมนีได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ ที่เราต้องเตรียมตัว แต่ว่าแต่ละช่วงแต่ระยะเวลาของแต่ละบุคคลอาจจะแตกต่างกันไป หรือเพื่อนๆที่มาหลังจากนู่นแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องต้องการ เกี่ยวกับโควิดหรือโคโรนา test เพราะอาจจะง่ายขึ้น แต่ว่าเกี่ยวกับภูมิหรือหัดเยอรมันเนี่ย คุณถ้ามีเวลาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย คุณควรที่จะไปตรวจแล้วก็ไปไปไปทำไว้นะคะ มันจะได้เรียบร้อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอ <coughs> พอเราเตรียมตัวเสร็จแล้วพร้อมที่จะบินแล้วนะคะ พอเราบินมาถึงที่นี่แล้วนะส่วนตัวนุ่นเองเนี่ยถามว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับตัวอะไรเยอะไหมของนุ่นเลยก็คือปรับตัว <coughs> หนักก็คือเรื่องอาหารการกิน เพราะว่าที่นี่เขาจะ ถามว่ามีร้านเอเชียไหมมีอะไรอย่างเงี้ยไหมมันก็มีค่ะ แต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการเดินทางไปทางร้านหรืออะไร เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนที่ประเทศไทย เพราะว่าเขาไม่ได้มีร้านอาหารตามสั่งเหมือนเรา หรือไม่ได้มีร้านสะดวกซื้อเหมือนเรา เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะซื้อแล้วก็ทำอาหารกินเอง การเข้าร้านอาหารเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณจีน่าเนี่ยได้แนะนำตั้งแต่ต้นไว้เลยว่า การเข้าร้านอาหารหรือรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้ในช่วงระยะเวลาที่พิเศษ อย่างเช่น ช่วงวันหยุดจริงๆ ช่วงเอ่อ birthday party หรือเอ่อคริสต์มาสหรืออะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเรามีเวลาเราถึงจะเดินทางไปร้านอาหาร แต่ถ้าส่วนใหญ่เลยคือ เก้าสิบ เกือบที่จะ เก้าสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราต้องทำอาหารกินเอง ถามว่าข้อดีมีไหม ข้อดีตรงนี้คือหนึ่ง นุ่นกล้าพูดได้เลยว่า skill การทำอาหารของคุณ <laughs> จะเพิ่มขึ้นเลยทันทีประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของสภาพอากาศต่างๆ เพราะที่นี่หนาวมากไม่เหมือนเมืองไทย เพราะว่าหนาวมากก็คือเราจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเครื่องนุ่มห่มต่างๆ ซึ่งถ้าตรงนี้นุ่นอยากจะแนะนำได้เรื่องเสื้อผ้ากันหนาวต่างๆ ถามว่าถ้าเราซื้อหรือเตรียมตัวมาจากไทยเนี่ย ถามว่าเราเตรียมมาได้ไหม เตรียมมาได้ค่ะ แต่ถามว่ามันจะคุณภาพในการกันหนาวของมันจะเท่าของที่นี่ไหม ไม่ค่ะ ถ้าคุณอยากจะเตรียมมา คุณสามารถเตรียมมาได้ตัว หนึ่งตัวหรือสองตัว แต่ว่าถ้าคุณมาถึงที่นี่แล้วคุณสามารถซื้อจากที่นี่ได้ คุณภาพมันจะดีกว่ามาก อันนี้ในเรื่องของการสภาพอากาศนะคะ ส่วนเรื่องของการอาหารหรือรับประทานอาหารต่างๆเนี่ย ก่อนที่นุ่นจะบินมาเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มไลน์ของเรา แล้วก็เราก็จะได้มีการพูดคุยกันว่าสิ่งไหนที่ควรเตรียมมา เพราะว่าที่นี่ไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณจีน่าแล้วก็คุณนัตตี้เนี่ยก็ได้แนะนำเราอย่างดีว่าที่นี่อะไรมีและอะไรไม่มี อย่างเช่นหนึ่งสิ่งที่นุ่นมองว่ามันสำคัญมากคือที่ขูดมะละกอ เพราะที่นี่มีมะละกอค่ะ ที่นี่มีร้านเอเชีย ที่นี่มีปลาร้าขาย ที่นี่มีอะไรขายแต่ที่ขูดมะละกอจะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบสับก็คือสับ ถ้าคนที่ไม่ชอบสับก็คือต้องต้องพกที่ขูดมานะคะ ก็โหลดมาได้ อย่างอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าพอคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะรู้ว่ามันสำคัญกับเราพอสมควรนะคะซึ่งอีกหนึ่งสิ่ง แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่สำหรับนุ่นมากที่เราต้องปรับตัวหนักเลยก็คือเกี่ยวกับภาษา เพราะว่าตัวนุ่นเองเนี่ยยอมรับเลยว่ามาถึงที่เนี่ยตอนแรกๆน่ะไม่ได้เก่งมากในเรื่องการฟังว่าเราจะฟังเข้าใจทุกอย่างทุกประโยคตอบกลับได้หรือแบบพูดได้ เพราะว่าเราออกเสียงเพี้ยนนิดนึงเนี่ยคำศัพท์มันก็จะเพี้ยนไปเลยตอนแรกๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เป็นหนึ่งสิ่งที่นุ่นย้ำว่าอย่าทิ้งภาษาเยอรมัน ถ้าคุณฟังมากๆมากๆ skill การฟังคุณจะก้าวกระโดดมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อเวลาคุณไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยได้ พอมาอยู่ที่นี่ได้สักพักการปรับตัวต่างๆเนี่ยค่ะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนสำหรับนุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงก็ไม่ได้นานมากเพราะว่านุ่นเนี่ยมีพี่คนไทยที่อยู่ที่นี่พี่พยาบาลที่มาจากโครงการ CVC เนี่ยมาอยู่ที่นี่ก่อนเขาก็จะให้คำแนะนำเราแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้ในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ซึ่งมันก็เลยทำให้เราแบบเร็วได้หรือถ้าเกิดใครมาอยากรับอยากรู้เอ่ออยากได้รับคำแนะนำหรือปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะปรึกษานุ่นได้หรือปรึกษาทางโครงการได้หรือเพื่อนๆคนอื่นๆที่อยู่ในโครงการนะคะทุกคนก็คือตัวนุ่นเองก็คือยินดีที่จะให้ให้คำแนะนำต่างๆแล้วก็พอเรามาอยู่ที่เนี่ยเนี่ย เอ่อ ได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาพอปรับตัวได้แล้วเอ่อ quarantine เสร็จแล้วเนี่ยของนุ่นก็จะเริ่มเข้าสู่การทำงานพอการทำงานเนี่ยเอ่อทางโทมัสเนี่ยก็คือทางโครงการเนี่ยจะพาเราไปแนะนำเกี่ยวกับโรงพยาบาลว่า เราทำงานในแผนกไหน เอ่อทำความรู้จักกับหัวหน้าพยาบาลทำความรู้จักกับ ตึกหรือวอร์ดทำงานต่างๆเพื่อนร่วมงานต่างๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่อบอุ่นมากในวันแรกเพราะว่าแน่นอนค่ะเราไม่ได้เข้าใจเอกสารทั้งหมด มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แผ่นแน่นอนว่าเราไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าโครงการก็จะดูแลคุณจะแนะนำคุณว่ามันเป็นอะไรอะไรยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งดีมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอถามว่าตอนเข้าทำงานเนี่ย เอ่อของแต่ละบุคคลเนี่ยเทียบวุฒิหรือการเก็บชั่วโมงการทำงานมันก็จะต่างกันไปอย่างนุ่นก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือน พอในระยะเวลาหกเดือนเนี่ยบอกกันเลยว่าทุกคน อย่างตอนนุ่นมาแรกๆเนี่ยอาจจะมีบางคนหลายๆคนที่เข้าใจผิดว่าตัวเองจะต้องเป็นพยาบาลเลยมาถึงก็คือต้องเป็นพยาบาลเลยไม่ ไม่มีนะคะนอกจากที่ว่าบางคนที่จะมีประสบการณ์การทำงานสิบปีห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยคุณถึงจะมาถึงปุ๊บ คุณจะสามารถสอบเอ่อปากสอบพูดเขาเรียกว่าอะไรสอบปากสอบปากเปล่าสอบพูดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณถึงจะได้ certificate การเป็นพยาบาล นั่นมันก็จะแตกต่างกันไปมันจะมีสองกรณีคือหนึ่งกรณีคือหนึ่งคุณต้องสอบ บี ไอ Pflege ก่อนสอบ บี ไอ Pflege พอสอบ บี ไอ Pflege เสร็จปุ๊บได้ใบ Certificate ปุ๊บคุณถึงจะไปสอบ อาพูดเพื่อที่จะได้ใส่ Certificate การเป็นพยาบาลมาจริงๆซึ่งมันจะมีสองกรณีซึ่งของนุ่นเองต้องมาเป็นผู้ช่วยที่นี่ประมาณหกเดือนซึ่งถามว่าตอนที่เราเป็นผู้ช่วยที่เนี่ยเราก็จะต้องทำงาน เอ่ออยู่ในเอ่อการดูแลของเพื่อนร่วมงานที่นี่ ถามว่าการที่เรามาทำงานที่นี่ช่วงแรกหกเดือน เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีเพราะว่า เอ่อถามว่า skill การทำงานแล้วก็เทคนิคการทำงานต่างๆเหมือนที่ไทยไม่เหมือนกันแต่ว่า คำศัพท์คำพูดการสื่อสารต่างๆที่เราได้เรียนจากเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกันแรกๆเนี่ยเรามีเขาในการดูแล เอ่อรับผิดชอบตัวเราทุกอย่าง ซึ่งถ้าอย่างตัวนุ่นเองที่ประสบการณ์ที่เจอมานุ่นเนี่ยทำงานที่Klinikum Hanau ใช่ไหมคะ ในวอร์ด ไอ ซี ยู ศัลยกรรม ซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่พูดหรือไม่พยายามที่จะอธิบาย หรือไม่พยายามที่จะ communicate กับเพื่อนร่วมงานเลย เพื่อนก็เพื่อเอ่อคอมเพื่อนร่วมงานก็จะเข้าใจเลยว่าเรา ไม่รู้จริงๆ หรือเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่นุ่นอยากจะแนะนำคือเราจะต้อง กล้าที่จะอธิบาย กล้าที่จะพูดออกไป ไม่ว่าจะพูดถูกพูดผิด เพื่อนร่วมงานนุ่นส่วนมากบอกเลยว่าคุณต้องกล้าพูดนะไม่ว่าคุณจะพูดถูกพูดผิดอะไรเงี้ยเขาจะช่วยแก้เรา เขาจะช่วยแบบ เอ่อ korrigieren ให้เราแล้วก็ทำให้เราสามารถ กล้าพูดได้แล้วก็สื่อสารได้ดีขึ้น แล้วก็มันจะทำให้เราเพราะว่าอย่างเพื่อนร่วมงานนุ่นหลายคนถามนุ่นว่า เออเราเขาจะเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นพยาบาลมาตั้งมาก่อน เขาคิดว่าเรามามาฝึกงานที่นี่เพื่อที่จะมาเป็นพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความเข้าใจต่างๆ มันจะแตกต่างกันไปประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราหนึ่งสิ่งเลยสำคัญคือการ communicate จะ communicate ได้คืออะไรเราต้องรู้ศัพท์ พอเราจะรู้ศัพท์ได้ยังไงเราก็ต้องอ่านนะคะ ประมาณนี้ พอเราทำงานไประดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกิดการสอบ ของนุ่นเนี่ย ตอนที่นุ่นมาอยู่ที่เนี่ย มันก็จะมีการเรียน บี ไอ อ่า บี ไอ Pflege ควบคู่ไปกับพร้อมกับการทำงาน ซึ่ง บี ไอ Pflege เนี่ยก็จะมาจากของโครงการ CVC เป็นคนสอน ซึ่งมันก็จะบอกเลยว่ามันก็จะเป็นเกี่ยวกับการพยาบาล พอเราเรียนไปจนจบแล้วเนี่ย เราก็จะได้เข้าสู่คอร์สของการติว ซึ่งการติวเนี่ย ถ้านุ่นจะบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าคนที่ไม่รู้เลยเนี่ย เราก็จะอ่านเองแล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องสอบไปยังไง แต่ถ้าสมมติว่าคุณ เข้าติวกับของคอร์สของโครงการเนี่ย คุณจะรู้เลยว่า ฟอร์มการพูดคุณควรพูดยังไง ฟอร์มการเขียนคุณควรเขียนยังไง และ grammar เนี่ยเขาก็จะสามารถแก้ให้เราได้ แต่ว่าที่สิ่งที่นุ่นมองว่ามันสำคัญก็จะเป็นหัวข้อของการพูดและหัวข้อของการเขียนนะคะ เพราะว่า grammar เนี่ยถ้าเรามีเวลากับมันเนี่ยมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างมาก คือคุณต้องอย่าทิ้งมันเลยตั้งแต่ต้นจนจนถึงวันที่คุณจะสอบ จริงๆ คือเก็บมาเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บมาเพราะ grammar เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันยากแล้วมันก็ต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าพูดกับการเขียนเนี่ย มันก็สำคัญเหมือนกันก็คือเขาจะติวในเรื่องนี้เป็นไปในส่วนหลัก เพราะเขาจะมีฟอร์มของเขาว่า ฟอร์มของเขาพูดหัวข้อแรกพูด part แรกพูดยังไงพูด part สองยังไงพูด part สามยังไงเขียน part แรกยังไง part สองยังไง part สามยังไง เขาจะมี ประโยคของเขาที่เราควรใช้ควรนำมาใช้อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราได้คะแนนก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือข้อดีของการเข้าติวของเอ่อของของของโครงการนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเราได้ใบ certificate แล้วเราสอบผ่านแล้วเนี่ย จากนั้นมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการสอบของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยนุ่นนุ่นคิดว่ามันน่าจะแตกต่างกัน อย่างของอ่าโรงพยาบาลนุ่นเนี่ยก็จะมี หัวข้อทั้งหมด สิบเจ็ด หัวข้อ ซึ่ง สิบเจ็ด หัวข้อเนี่ยถามว่าหนักไหมก็หนักบ้าง แต่ว่าของนุ่นข้อดีคือนุ่นมีครูประจำบอร์ด ซึ่งครูเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราว่าเราควรอ่าน ควรเน้นเรื่องนี้ ควรเน้นหัวข้อนี้ โรคนี้คุณไม่จำเป็นต้องอ่านสาเหตุอาการต่างๆ แต่คุณเน้นไปทางการพยาบาล คุณเน้นไปทาง เอ่อ prophylaxis คุณเน้นไปทางการ rehab คนไข้ในเรื่องอะไรอะไร หรือว่าหัวข้อนี้โรคนี้เน้นไปทางยาประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือข้อดีของโรงพยาบาลนุ่นที่มันมีตรงนี้ก็เลยทำให้เราขมวดแบบได้แล้วก็ไม่ยากมากในการที่จะสอบนะคะ พอเราสอบผ่านแล้วเนี่ยเราก็จะได้ใบ certificate การเป็นพยาบาลอย่างเต็มตัว และหลังจากนั้นนะคะมันก็จะเป็นการก้าวเข้าสู่การเป็นพยาบาลจริงๆ แน่นอนว่าคุณได้รายได้คุณเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่การรับผิดชอบของคุณก็เพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบหมด ทำทุกอย่างเองหมด โดยที่บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่รู้แน่นอนว่าเราสามารถสอบถามเพื่อนร่วมงานได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเราต้องรับผิดชอบด้วยตัวเราเอง เพราะว่าเพราะว่าที่เนี่ยถามว่าพยาบาลเนี่ยเราไม่มีผู้ช่วยพยาบาล เราไม่มีพี่ nurse aide เหมือนที่ประเทศไทย ทุกอย่างเราต้องทำเองหมด แต่ข้อดีของมันคือหนึ่งเอกสารไม่เยอะ นุ่นสามารถพูดได้เลยว่าในหนึ่งวันแปดชั่วโมงในการทำงานของนุ่นเนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่กับเอกสารจริงๆเนี่ยเอ่อประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีแค่นั้นประมาณแค่นั้น แล้วก็เวลาส่วนใหญ่ก็คืออยู่กับคนไข้ทำออเดอร์ rehab คนไข้ กระตุ้นคนไข้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ที่นี่จะไม่มีพี่ผู้ช่วย nurse aide นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณอย่างเช่นคุณจะต้องส่งเลือด คุณจะต้องเอ่อไปเอาเลือดส่งแลบต่างๆ เราจะต้องเป็นคนทำเองหมด และก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเป็นคนเก็บคนจัดการเองหมด แต่ว่ามันก็แม้ว่าเราจะไม่มีผู้ช่วย แม้ว่าเราจะไม่มีพี่ nurse aide แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะรู้หน้าที่ของของใครของมัน อย่างพยาบาลก็ทำหน้าที่พยาบาล หมอก็ทำหน้าที่ของหมอ ซึ่งหมอเนี่ยเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเขาเขาจะเขาควรที่ต้องทำอะไร เตรียมอะไร อย่างเช่นเราไม่ต้องไปทำหน้าที่ของหมอ หนูอ่าหนูอ่าหนูนุ่นหมายถึงอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นหมอคนหนึ่งจะเซตการทำอ่า C-line หรือจะ on Thorax drain สักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ของเขาเองเลย โดยที่เราไม่ต้องเป็นคนเป็นคนเตรียมประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ชอบตรงนี้เพราะว่าหมอเขาก็รู้หน้าที่ของเรา เราก็แค่ช่วยเป็น assistant บางอย่างแค่นั้นนะคะ ส่วนถามว่าหลังจากได้เป็นพยาบาลแล้วชีวิตที่นี่แฮปปี้ไหมบอกเลยว่าแฮปปี้ค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่ายังจะไม่ใช่ work life balance จริงๆ แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่นุ่นรู้สึกว่ามันดีขึ้นคือหนึ่งเรามีเวลา เรามีเวลาได้ใช้ชีวิตมากขึ้น รีแลกซ์กับตัวเองมากขึ้น ให้เวลาในการดูแลตัวเองมากขึ้น enjoy กับตัวเองมากขึ้น ได้พบเจอเพื่อน ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น เยอรมนีหรือประเทศเยอรมนีเนี่ยมีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ที่ที่น่าสนใจและที่น่าที่จะเรียนรู้ที่เปิดใจให้กับให้ให้กับ ให้กับมัน ถ้าคุณแบบอยากลองนะคะ ซึ่งนุ่นชอบมาก เพราะว่าหนึ่งสิ่งไม่ไม่ใช่แค่ว่านุ่นอะสามารถดูแลตัวเองได้ เรายังดูแลคนที่บ้านได้ด้วย แล้วก็ ถามว่าคิดถึงประเทศไทยไหม หลังจากที่ได้มาอยู่ที่นี่แน่นอนค่ะว่าคิดถึงเพราะว่าครอบครัวของนุ่นอยู่ที่นั่น ก็คิดถึงมาก แต่ว่า สมัยนี้เทคโนโลยีมันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าเราสามารถที่จะวิดีโอคอลกลับไป หรือโทรกลับที่บ้านได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเวลาจะต่างกัน นิดนึงนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่คิดถึงมากคืออาหารไทยนะคะ คิดถึงจริงๆ เพราะว่าถึงทำยังไงก็ไม่เหมือนซื้อกินที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าอยากอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาโครงการนี้ไหม อยากบอกเลยว่าอยากแนะนำมาก เพราะว่า โครงการ CVC เนี่ยจะดูแลคุณตั้งแต่คุณก้าวเข้าสู่โครงการจนถึง คุณประสบความสำเร็จ จน จนกระทั่งคุณทำงานที่นี่ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีข้อปรึกษาหรืออะไร คือที่นี่ยินดีและก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประทับใจและน่ารัก เรารู้สึกอบอุ่นมากก็คือ ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูนะได้ ในเพจของ CareVisionCompany Thailand นะคะ จะเป็นเพจ Facebook แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะไปดู หรือศึกษาประสบการณ์ของเพื่อนคนอื่นๆนะคะ สามารถเข้าไปดูใน YouTube ของ CareVisionCompany Thailand ได้ หรือถ้าคนไหนที่รู้จักนุ่น แล้วก็วันนี้นุ่นอาจจะพูดตกหล่นในบางหัวข้อไป หรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox มาหานุ่นได้ นุ่นยินดีตอบนะคะ ตลอดนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะพิมพ์นะคะ โทรมาได้เลย หรือทำนัดกับนุ่นได้เลย นุ่นยินดีเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ